ใครรอ
จะเลี้ยวนี่กันอย่างเดียวเลยเออต้องทำยังไงดี
เอองงเหมือนกัน เราจะเปลี่ยนไหม ติดป้ายที่นี่ไม่ใช่ขนส่ง
ขนส่งตรงไปอีก
กระบอกลิซ่าไม่มีค่ะ ไม่ได้ขายงานจีนเลยคุณพี่ ขาย ยู เอส นะ สองพันสองอะ สองพันห้าเหลือ สองพันสอง พี่รีบมาเลย เสื้อสาวอวบ เสื้อสาวอวบจ้ะแม่ แม่แม่ทั้งหลายที่รออยู่นะ แม่แม่ทั้งหลายจ๋า ใส่ไม้แขวนเด้อพี่เมย์แชทมาละ
ไม่เจอหรอก
อืม
หาไม่เจอ หลบรวย
ใช่ เสื้อสาวอวบป้ายมงกุฎเขียว มาแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋า เอาที่อันที่จริงก็คือมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> ไม่ว่างเปิดเลยพี่เอ้ย มาแล้วสวัสดีค่ะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคุณพี่ คุณพี่ผู้หญิง เดินดินเนาะชื่อเล่นอะไรคะพี่เราจะได้เรียกกันถูกนะ พี่น้ำฝนเหรอ ปล่อยโปรสองพันสองเองลูกค้า ถูกมากนะ
อืม
หลับเลยอ่ะ จะบอกว่านอนตรงนี้หลับเลย
หลับได้ของอี้เนาะ
ใครรับรีวิวแจ้งได้นะคะ
ไม่อยากนอนเลยมั้ง ขอมากันเนี่ยทุกวัน
ใช่จริงๆจริงๆเลยพี่อันเนี้ยไม่ได้โกหก ทุกวันขอสาวอวบแล้ววันนี้เปิดให้เลย
มันเกิดไม่ทันอ่ะพี่มัน
งานงานเยอะเนาะงานหนาวงานอะไรอ่ะ
อืมแล้วช่วงนี้งานหนาวก็เข้ารัวๆถ้าไม่รีบขายงานหนาวก็
ไม่รู้จะขายเมื่อไหร่
ไม่ได้ขายอ่ะพี่ถ้าเลยตรงนี้หนูก็ไม่ได้ขายละสาวอวบยังขายได้ทั้งปีไง
พี่น้ำฝนอ๋อเออใช่ใช่
เห็นใจหนูหน่อย หนู
ใจเย็นๆหนูเปิดทุกคน
หนูต้องรีบปล่อยงานหนาวหนูไม่อยากเหลือพี่หนูอยากปล่อยให้หมด
หมดเน้นหมดปีนี้เน้นหมด
อืม
ปีนี้เน้นหมด โอ้โหสวยจัง
ช่วยช่วยทำงาน
ช่วยทำงาน
เป็นลูกกระดังผ้าก็คือต้องนอนอยู่กับผ้า
นอนกับผ้า
อืม
พับหน้าไปได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องตาย
แต่ถ้าอุ้มปุ๊บ
ที่
ไม่น่าเชื่อเป็นตัวยังอยู่เลย คือเรา
แต่ช่วงที่รู้ว่า วัน
อ่า สักวัน
แล้วเขาเป็นลูกชายฉัน คุณแม่เขา
กลับบ้านไหมล่ะ
คุณแม่เขาต้องพูดแบบนี้
อ๋อนี่มันตึงจัดเลย
คุณแม่จะต้อง
ใส่เข้าหาได้หมด
สอนคุณลูก
อย่าให้เห็นนะพี่เจนว่า ว่าเดี๋ยว ว่าพูดกับ
ติดกระดุมไม่ใช่เหรอติดกระดุม
พูดกับพระสาวพระอะไรนะ
พี่นั่งติดกระดุมมานานมากแล้วนะ
ไม่ได้
โอ้
พี่ติดกระดุมไม่ได้เหรอที่พี่นั่งนาน
โห พี่ พี่จะไม่จัดเซต
จะเซตให้ลูกค้า
ๆอย่าค่ะพี่เจนก็แบบ
ใครรับรีวิวแจ้งแจ้งแชร์ได้เลยนะพี่นะ
โอ้โห
แค่หาบอชอแบบ
ไม่ได้ติดแอร์ ไม่ติดหัวใจต้องเริ่มดู
โอนหนึ่งพันเก้าร้อยบาทรีวิว ค่ะเอายากนะ รีวิวฮูดวันนี้ก็หลุดจอไหมเหรอ
อืม
โอนยัง
เขาบอกว่าเขาจะโอนมัดจำแต่ยังไม่โอนนะต้องมีใครจะเอาได้แต่ว่า
นี่ ถามก่อน
รวมเลย
ลูกค้ามีลูกรีวิวหลุดจองรับไหมคะ เดี๋ยวส่งให้ดู
ไม่ใช่
อืม
ยากอยู่นะ ไม่ยากอยู่นะ
ลูกค้าจะได้เป็นกระสอบรีวิวเมื่อกี้เลยค่ะ ทุกตัวที่โชว์นะคะ
หา เซตลายเดียวกันก่อนนะคนที่หาไม่ได้หาอะไรนะ หาเซตลายเดียวกันให้มัน เป็นชุดเป็นชุดไป
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนฝูงเหรอ อะไรอ่ะไม่สวยเอามา สีชมพูก็สวยนะดูดิ ลูกค้า งานสวย
เพื่อน
เซ็ตห้าหว่าโอ้ สวยอ่ะ โอ้ยพัตตี้ได้ลายดอกมา
น้ำจิ้มติ่ง
อ่ะ
เอาไหม
ไม่เอาเลย
เออเลย
มีคนอืมขึ้น
ทะเล ใครรับรีวิวแจ้งนะคะ สองพันสองร้อยบาท
เออเขาทำ
ไม่เกี่ยว
เขาทำหมดเลย
เออจะช่วยเจอมา
อืม
พูดลูกชายฉันอย่างนี้นะ
หนูไปเถอะ ขึ้นก็ไม่ให้ขึ้น
ลูกชายฉันเนี่ย
หนูนอนนั่นแหละ
ไปเถอะ
ทำแล้วก็สะกิดมันแล้วกินกินข้าวโดน
เย็นแล้วยังจะนอนอีกเหรอรวย
เออกลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ย แต่เล็งเป้าหมาย
เอ้า เออคุยกับป้าวันนะ
อ่ะ
ลุงกับป้ามาเหรอ
อะไร
อะไรอ่ะ กินปะ ส่งอะไรให้เอา ลุงกับป้าเหรอ มาเอาอะไรอ่ะ
กิน
อ๋อคนสวัสดีค่ะ อะไรดีจ้า จ้า ไปทางนู้นเลยจ้า โอเค มาค่ะ มาค่ะ เน่เน่ เสื้อสาวอวบป้ายมงกุฎเขียวนะคะ ลงแล้วนะพี่ๆ ใครรอรีบสั่งกันเลยนะคะ เป็นงานรวมเนื้อผ้างานสาวอวบนะคะ อกจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบเลยนะคะ พี่ๆคนไหนขายงานสาวอวบเล่นได้เลยนะ รุ่นนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นให้ในราคา สองพันสองร้อย บาทนะ ต้นทุนหลักสิบค่ะคุณพี่ยกกระสอบไปแล้ว อย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะ เพราะหนึ่งกระสอบไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้ค่ะ นี่ โอ้โห ดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานปักนะ ปลายแขนนะคะ นะ ปลายแขนเป็นงานปักสวยๆเลยคุณพี่เกรด A นะเนี่ย เกรด A สวยๆ อุ้ยตัวนี้เป็นคลุม คลุมแล้วพี่ดู สวยมาก ฉลุค่ะ สีดำแบบดำสนิทนะ พอเข้าใกล้กล้องมันเฟดนิดนึง
มันก็คือเสื้อยืดขาวล้วนผู้หญิงใช่ไหม
อืม
เนี่ย แบบมันเป็น ข้างใน
อ้าว ป้ายผิด อืม ป้ายผิดอีกแล้ว โอเคค่ะ คุณป้า
อืม
พี่กองแก้วสวัสดีค่ะ
เออขายไปเลยพี่เจนขายไปเลย ขายไปเลยขายไปเลย อืม
เดี๋ยวปวกขึ้น
ไม่ไหว
อกหรอคุณพี่อกจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบนะคะ อก สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบ ใครรับรีวิวแจ้งนะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
ไม่ให้เป็นของก็ยังไม่ให้
ได้เสร็จ แจ้งมาเลย นี่ ป้ายห้อยค่ะคุณพี่ ใครรับลูกนี้แจ้งเลยนะ คนรอกันเยอะนะพี่รอจนแบบลืมแล้วมั้งนี่
นานๆมาทีนะ
โอ้แบบนานมากอ่ะ พอของหมดไปลูกค้าก็แบบว้ายเมื่อไหร่จะมา มาแล้วนะ
ชื่อชื่อโอ้ใส่ราคา
สามเก้า เออ
เกรด A นะเลยบอกพี่เขา นี่ อุ้ยสวยอ่ะ ลูกค้า สวยเลย คัดเอาเนี่ย คัดหัวผ้าได้สัก แปดสิบตัวร้อยตัวก็พอแล้วนะ
อืม
มีคนรับ พี่น้ำฝนรับรีวิวแล้ว
ที่เราฝึกที่แพทไปส่งไป
ใช่ปะ
หรอหรอแพท
เดี๋ยวดูก่อน
ใช่ป่ะเธอ
เขารับอันนี้เหรอ
เออ
ไม่รู้
ใช่นครปฐมกระทุ่มล้มสิบ
ใช่ อืม
อืม แพทจะได้เอาไป ส่งได้นะคะเพราะว่าแพทจะไปเนี่ย
ใช้อะไรคะ
หา
ไม่สนใจครับ
หมอชอแถวนั้น
ผู้ชายรวงข้าวเขาเอาอะไรวะป้าวันนะ เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะป้า ขอขายของก่อน น่าจะนาน ให้น้องมุกโทรไปคุยนะจ๊ะป้าวันนะจ๊ะ
คุยกับป้าแถวนั้น
ต้องใช้เวลานิดนึง
<laughs>
<laughs>
ป้าเสียงแปล
ป้าแบบไอ้นี่ไงพูดไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรนะพูด
อืม แล้วมันก็แปลให้อีกอย่างหนึ่ง
เออใช่
ป้าแปลไปอีกอย่าง
ฉันน่ะแปลไม่ได้ได้เลยอ่ะ ต้องคุยกับ
ถ้าคุยกับปุ๊ก
น้องมุกเท่านั้นจริงๆ ป้าเอาอะไรอ่ะรวงข้าวเราไม่มีนะ อ๋อ กล้วยไม้เราก็ไม่มีนะ ดอกไม้ดอกไม้ ป้าเรียกกล้วยไม้
ได้ดีกว่า คือ
ฉันเอากล้วยไม้สิบกระสอบ
สลับ
อันนี้อะไร อันนี้ก็อกหรือกระโปรงอ่ะ
โอ้ย
ใกล้จะมาแล้ว ญาติสนิทมิตรสหาย
นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ใครแอบ
ลุกก็โอยนั่งก็โอย
อามวย ไอ้บวย
มา
ไม่ของเธอเชิ้ตเหรอ เชิ้ต ไม่ไม่ไม่เชิ้ตมันฉันแยกไว้กับเชิ้ต
สวยอะ ครบยัง รีวิวขายแล้วรับกระสอบใหม่กันได้เลยนะพี่ใครจะสั่งรีบสั่งนะของมาไม่เยอะนะคะ ลงใหม่ก่อนหยุดร้านไปสองวัน ลงให้ใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ของลงใหม่อีกนะทุกคน เพราะฉะนั้นใครจะสั่งงานอะไรสั่งกันมารัวๆได้เลยค่ะ หนึ่งเสียงมันดัง ดูดิ
อืมที่เราฉันฉันมันไม่มีอะไร
คาโก้ขาสั้นมีไหมเธอ
นี่
มีจ้ามีแต่เกรด A นะ คาโก้ขาสั้นมีแต่เกรด A นะคะ สามพันเก้าร้อย โอ้ไม่ใช่
หกพันห้า
หกพัน หกพันอุ้ย
เออหกพัน
อะไรเนี่ย ลูกค้าบอกอะไรเนี่ย
หกพัน
เอาใหม่พี่ คาโก้ขาสั้นมีแต่เกรด A
เออ
อ่ะเดี๋ยวแค่โชว์ก่อนเลยนะคะ ลูกรีวิวแค่ขายแล้วนะ อ่า เห็นไหม สวยๆเลยค่ะ ในกระสอบเขาจะรวมมาเลยนะ ทั้งลวดลายแล้วก็สีพื้นเลยนะ พี่ๆคนไหนที่กำลังรอป้ายมงกุฎเขียวอยู่รีบสั่งนะคะ ราคาโปรโมชั่นยาวๆให้เลยค่ะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ Good evening แล้ว
อืมพิมพ์มาทั้งวันอะ
อืม ดีดีดีเปิดการมองเห็น
แต่ฉัน ก็ไม่ได้ทำอะไร
Hello
เพราะว่าเขาแบบเราแบบทักทายอ่ะ
เออ ดีแล้ว ก็พิมพ์ไม่เปิดการมองเห็นให้เราอะไรอย่างงี้ไง
เห็นเธอ เขาบอกว่า you so beautiful แล้วเขาก็
บอก I
มอง
I kidding
แล้ว เขาบอกว่า เหรอ
<laughs> อุ้ยงานปักสวยมากคุณพี่ค่ะ เห็นไหม อย่าลืมนะ ยกกระสอบไปแล้ว ต้องเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะ ตัวไหนสวยมาก ขายแพงหน่อยนะ ตัวไหนสวยน้อย ก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมา ลูกค้าแค่เอาไปเปิดคัดหัวผ้าแค่ แปดสิบ ตัวร้อยตัวแค่นี้ก็กำไรแล้วค่ะคุณพี่ อุ้ยสวยอะ ชอบสีเขียวจังเลย
แต่ตอนเย็นแล้วยังเขียวอีกเหรอ
หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบเนาะ หนึ่งกระสอบ สิริต้องพัฒนาตัวเองแล้วนะ จริง
สิริ
สิริอ่ะ ชอบแบบพูดผิดอ่ะ
สิริแปล
อืม พี่ชา พี่เอม สวัสดีค่ะ พี่เอม สั่งของเร็วพี่เอม ช่วงนี้หายไปเลยนะ
ไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศนุนจ้า
โอ้ย พี่เอม
เขายังไม่กลับมาเมืองไทยเลยมั้ง
อุ้ยต้องเอาอะไรมาฝากกันแล้วแหละพี่เอม
เอาฝรั่งมาฝากหน่อยนะ
<laughs> ส้มอ่ะ ไม่เอา
ไม่เอาฝรั่ง
ส้มไม่เอา เอาแต่ฝรั่ง มะพร้าวอ่ะ
เอาฝรั่งมาฝากหนูเลยพี่เอม
พี่ยังออกมาพี่จะทำอย่างนั้นกับน้องไม่ได้นะ
พี่เอมบอกโอ๊ย เขาน่าจะไม่ไป ถ้าเขาเห็น
พี่เอมบอกอุ้ยน่ากลัว
เขาเห็นเขาไม่ไปนะเขาไม่ไปด้วยนะพี่เอมเนาะ โอ้
รีวิวขายแล้วจ้า คุณพี่อาริยา รับกระสอบใหม่เด้คุณพี่ พี่อาริยาจ๋ารับลูกใหม่นะ เพราะว่าพี่น้ำฝนรับรีวิวไปแล้วนะจ๊ะ ลูกใหม่ก็ได้อะพี่ลงล็อตเดียวกันเลยเหมือนกันเนาะ
ก็ป้ายเดียวกันอ่ะพี่
ไปเดียวกัน
ป้ายเดียวกัน
ต้นทุนประมาณสิบบาทเองลูกเนี่ย คาโก้หนึ่งหนึ่งกระสอบนะสี่สิบห้าโลค่ะ จะได้อยู่ประมาณร้อยตัวบวกลบนะ จะได้แบบเก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ ร้อยห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ อิงตามน้ำหนักกระสอบเป็นหลักนะคะ
แล้วแต่ไซส์
เออ แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ผ้าหนาผ้าบางอะไรอย่างนี้นะ นะ งานสวยสวยเลย เอาสักแปดสิบตัวก็พอนะพี่นะ หัวผ้าน่ะ แปดสิบตัว ขายตัวละแปดสิบบาท อุ้ยหกพันกว่าบาทแล้วแม่ ถ้าแปดสิบตัวขายห้าสิบ สี่พันแล้วค่ะ ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้ว ขายมือสองอย่าคิดเยอะ
ข้างหน้า
มือสองอย่าคิดเยอะ ขายยังไงก็ได้กำไรอยู่ที่เรานะ กระสอบเท่าไหร่ รุ่นนี้เหรอพี่ตู่ พี่ตู่จ๋าหมายถึงรุ่นนี้ไหมอะ ถ้ารุ่นเนี้ยสองพันสองนะ ต้นทุนสิบบาทเป็นเสื้อสาวอวบนะคะ เสื้อสาวอวบค่ะ รวมเนื้อผ้านะ อกจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบนะ รวมเนื้อผ้ารวมเชิ้ตนะ ถ้ารุ่นไหนที่บอกรวมเนื้อผ้าพี่มันจะมีเชิ้ตปนทุกรุ่นนะ บางลูกเยอะบางลูกน้อย แต่ถ้าพี่อ่ะชอบเชิ้ตน้อยๆ ให้พี่แจ้งกับน้องแอดมินนะ ถ้าเชิ้ตน้อยใครจะได้แนะนำเป็นรุ่นโพลีนะคะ อันนั้นน่าจะออกเชิ้ตน้อย เนี่ยเห็นไหม สวยค่ะ บางคนพี่แม่มา บางคนน่ะมีเวลานะพี่เอาไปรีดนะคะ เอาไปซัก เอาไปรีดมันก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ เนี่ยหัวผ้าเนี่ย เพราะว่างานพวกนี้เวลามันอัดกระสอบมาพี่จ๋าผ้ามันจะแบบไม่เห็นทรงมันจะยับนะ แต่ถ้าเรารีดหรือว่าเราซักผ้ามันจะฟูขึ้นนะ ใครที่เอาไปซักอะแล้วรีด เนื้อผ้าเขาจะฟูไม่แข็งนะ แล้วหอมด้วย จะได้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
ชื่อ
เนี่ยเชิ้ต บางตัวเป็นทรงโอเวอร์เนี่ยพี่ เนี่ยเห็นไหม เชิ้ตแบบที่แคร์บอกอะฮะ
ปากไปเลย
นี่ไงเชิ้ตค่ะ แม่บ้านชอบนะ ต้องขอคนที่ขายวัยผู้ใหญ่นิดนึงนะคุณพี่ขา ลูกค้าสามารถมารับสินค้าเองที่หน้าโกดังได้ค่ะ จะไม่มีปลายทางนะ สามารถสั่งซื้อได้จัดส่งได้แต่ไม่มีปลายทาง หรือใครสะดวกมาหน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองค่ะ ขายเป็นกระสอบคุณพี่จ๋ากระสอบละ อ่า สองพันสองร้อย บาทนะคะ บางคนน่ะคัดเอาหัวผ้าแค่ห้าสิบตัวเองแต่ขายตัวละแปดสิบบาท ก็ได้ สี่พัน บาทแล้ว พี่ขายห้าสิบตัว ตัวละแปดสิบบาทได้ สี่พัน บาท พี่ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้ว ก็คือไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะ นี่เห็นไหม บางตัวมันขายได้ บางคนขายเก่งๆได้หลักร้อยนะคะ สำหรับงานหัวผ้านะ นะ รับหนึ่งกระสอบได้เลยค่ะ เสื้อกันหนาวมีค่ะ เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวเลยคุณพี่ เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวก่อนนะ พี่พัสราเพิ่มมาได้เลย พี่บางโจรเพิ่มมาได้เลยนะคะ แคป แคปหน้าจอเลย แคปทันไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แคปได้เลยนะคะ หรือว่าจิ้มลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ค่ะ แค่จะมีช่องทางการติดต่อให้นะ จะมีช่องทางการติดต่อให้ใครสนใจอะไรก็คือสอบถาม แล้วก็ขอดูรีวิวเปิดกระสอบก่อนการสั่งสินค้าได้เลยนะ อันนี้เป็นลูกไม้สวยๆเลย เพิ่มแล้วค่ะ เคยสั่งแล้วโอเค พี่พัสราสั่งแล้วทักแชทได้เลยจ้า ใครเคยสั่งแล้วก็ทักแชทได้เลย นี่ อันนี้เป็นแบบโชว์ไหล่นิดนึงสวย ป้ายมงกุฎเขียวนะ ใครรีวิวป้ายมงกุฎเขียว สองพันสองร้อย แคปติดข้างหลังไปก็ได้นะ จะได้รู้ว่ารุ่นไหนเนาะ เป็น
เอฟแล้วจ้ะ
ฮะ รีวิวขายแล้วจ้า เห็นไหมลูกค้ามาหน้าร้านก็จะซื้อรีวิวแล้วพี่ โอ้โห ลูกค้าจัดเต็ม ห้าลูกละ เนี่ยมันสวยนะพี่ เชิ้ตแดงแบบสีแดงสดเลยอะ
ต้องรีด
ใช่มันต้องรีดมันถึงจะเห็นทรงสวย พี่เห็นเวลาที่ใครทำคลิปให้ดูไหม คลิปสั้นๆน่ะ อันนั้นน่ะ คือเรา ไปรีดก่อน รีดแล้วก็แบ่ง จัดเป็นเซตเป็นเชิ้ตอยู่กับเชิ้ตนะ เป็นลายเป็นพื้นก็แยกประเภทกันมันถึงได้สวยนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดกระสอบแล้วสวยเลยไม่ใช่
เสื้อคลุมเสือ
เชิ้ต เสื้อคลุมเหรอ
เสื้อคลุม
เนี่ยเสื้อคลุมเป็นแม่เสือ สองพันสองร้อย คุณป้ารุ่นนี้จัดโปรนะ ปกติ สองพันห้าร้อย เอาเนี่ยคุ้มมาก
เอาแล้วใช่ไหม
รีวิวขายแล้วมีลูกใหม่
อ่ะฝั่งนี้ก่อน
เอาลูกใหม่ได้ จัดโปรอยู่ สองพันสองร้อย จ้ะ
ใหญ่มากเลยนี่
สาวอวบ
ใหญ่แบบใหญ่มากเลยไม่เยี่ยมเลย
สาวอวบสาวอึม
ไซส์เล็กก็มีนะ ไซส์เล็กอ่ะ มีพันห้ามีสามพัน
อืม อืมที่ตรงไหนเนี่ย เออ
กระเด็น คริสต์มาสเปิดไปแล้วจ้า ไม่ใช่ของฉัน
ฉันไม่มีอ่ะ
เธอฉันเห็นเธอติดอยู่
ฉันคุยกับใคร
เออฉันคุยกับ
ไม่รู้สินะ
ฉันทำไมเธอ คุยจริง
อืม
ได้ยินเสียงมาแล้วมั้ง
ได้ยินเสียงปูดปาดหรือเปล่า
อืม
ปูดปาดปูดปาด
ตัวไหนที่แบบ ไม่สวยทิ้งไปเลยนะลูกค้าอย่าไปซีเรียสนะ โอ้ยเธอโอ้ย แต่ฉันจะต้องหลังให้นะแป๊บ
เธอมาทางนี้เดี๋ยวฉันจะ
อืม
อู้
วาง
ฉันไม่มีแรงแล้ว หิวขนมจีน
อือหือย้ำคิดย้ำทำนะดูแหละ
อืม
ฉันหิวขนมจีน
เหรอ เหรอ
ทานข้าว
เหรอเจ๊
เพิ่งจะทานข้าวแล้วก็ไปตลาดเนี่ย
เหรอ เออ
เออ แล้วก็ไปเอาเลยขนมจีน
แต่เขาบอกว่าเพิ่งยังไม่ได้ทานนะ
พี่ไม่เก็บเลยลูกค้าเอาเหรอ
ยังไม่ได้รับประทานอาหาร
ใครจะสั่งเอาได้เลยพี่ สองพันสองเนี่ย ต้นทุนสิบบาท
ของ
อกแบบว่าสามสี่สิบถึงห้าสิบบวกลบนะ ฟังสเปคผ้าดีๆก่อน ค่อยตัดสินใจซื้อนะ รวมผ้าเลยจ้า อุ้ยคลุมสวยอีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้เก๋อะมีเป็นยีนกับเป็น โอ้
คัดแต่ตัวสวยๆเนาะพี่ตัวไม่สวยก็คือทิ้งไปเลย ตัวไม่สวยทิ้งไปเลย หรือว่าแจกหรือว่าแถมไปได้เลยนะ อู้สีสวยจังสีเหลือง นี่ตัวนี้น่ารักอ่ะ ลูกค้า ตัวนี้ไซส์แค่นะ มันติดตัวเล็กมา กระโปรงไว้ติดกระโปรงมา
สีสวยนะ
เออกระโปรงสวยมากเลยอ่ะ
นี่คลุมก็สวย
แล้วขายแบบขายเข้าเซ็ตกันได้เลยนะกระสาวอวบเนี่ยพี่ให้ดูหมดนะ เพราะว่าเกิดบางทีลูกค้าเอาไปแล้วมันเจออะเนาะเอา ง่วง อันนี้จะเป็นหน้าสั้นหลังยาวลูกไม้
เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นเดรสเลย สวยดีสี
ลูกไม้อะไรก็มี
กลม แยกพี่ แยกโทนสี
เนาะ
น่ารัก
แขนกงแขนกุด ไปคัดไปแยกเอาอีกที เอาแต่ตัวสวยๆพอพี่ขายขายกระสอบผ้านะอย่าคิดเยอะนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
จริง คิดว่าเราซื้อไปลูกนึงฉันจะต้องขายให้ได้ทุกตัวฉันจะไม่ทิ้งฉันจะไม่ต้องเจอตัวเสียมันไม่ได้พี่งานกระสอบยังไงก็เจอ เป็นคนที่ขายของคือตรงมากป้ายมงกุฎจ้ะพี่ป้ายมงกุฎเขียวเลยนี่สองพันสอง ของเพิ่งมา คนรอของเยอะมากนะลูกค้ารอของกันเยอะมากๆนะคะ ใครสนใจก็รีบสั่งเลยนะคะใครที่รอป้ายนี้อยู่อ่ะพี่มาแล้วใครรอป้ายมงกุฎเขียวก็คือรีบสั่งนะของลงสดๆใหม่ๆเลยนะคะ